สวัสดีค่ะ ช่องป้าจี๋สตอรี่นะคะ วันนี้ป้าจีจะมารีวิวกาต้มน้ำนกหวีดนะคะ นี่ กาต้มน้ำนกหวีด ตาหัวมาลาย ใบนี้ป้าจีใช้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วค่ะ ใช้ดีมาก ป้าจีเป็นคนขี้ลืมค่ะ ก็เลยซื้อกานกหวีดแบบนี้มา นะคะ เวลาเขาเดือดก็จะมีเสียงดังนะคะ นี่ใช้ดีใช้ทนมาก ใบนี้ก็ สองจุดห้า ลิตรนะคะ เดี๋ยว เปิดไฟกันเลยนะคะ เปิดไฟเปิดแก๊สกันเลย นี่ เดี๋ยวป้าจีต้มเสร็จแล้วมันเดือดป้าจีก็จะใส่นะคะ ใส่กระบอก กระบอกนี้ นี่ ก็จะใส่ กระบอกนี้ไปกินที่ทำงาน นี่ กินน้ำอุ่นได้ ชงกาแฟได้นะคะ นี่ ใบนี้ก็ซื้อมา สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ นี่ น้ำ วันแรกก็ยังร้อนๆ พอวันข้ามคืนไปปุ๊บก็อุ่นๆ ยัง ยังทานได้นะคะ นี่ นี่ ตั้งหัวมาลาย ใช้ดีมาก เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอน้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วก็จะมีเสียงนกหวีด ตอนนี้น้ำก็เริ่มมีเสียงเดือดแล้วนะคะ ใช้ดีใช้ทนมากเลยค่ะ กาต้มน้ำนกหวีด นี่เริ่มมีควันขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีควันขึ้นแล้ว ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหม นี่เริ่มมีเสียงแล้ว นี่ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม นี่ มีเสียงแล้ว นี่กาต้มน้ำนกหวีด นี่ นี่นะคะอยู่ เวลาป้าจีต้มก็จะ ต้มไว้บนเตาแก๊ส หลังจาก อาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวก็ต้มน้ำเลยก็เนี่ยได้ยินตลอดได้ยิน ได้ยินนกหวีดนี่แหละเป็นงานเตือนว่าน้ำเดือดแล้ว ปิดไฟได้นี่ มีของใช้ ดีๆก็เลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะนี่ควันขึ้นเต็มเลยเนี่ย นี่นะคะ กาต้มน้ำหัวม้าลาย สองจุดห้า ลิตร ในนี้ใช้มา ห้าหก ปีแล้วใช้ดีมาก โอเคนะคะป้าจีปิดแก๊สก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ลองไปพิจารณานะคะใช้ดีมากใช้ดีจึงบอกต่อนะคะเดี๋ยวป้าจีใส่ ใส่กระบอกน้ำก่อนนะคะเอาน้ำร้อนใส่กระบอกน้ำก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องป้าจีสตอรี่ค่ะปิดไฟ